สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพูดถึงเรื่องของผลสอบกันนะครับ ผลสอบที่อัปเดตล่าสุดนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่ สามสิบ เดือนสิงหาคมเนาะ วันนี้วันที่หนึ่งกันยาแล้วนะครับ แต่ว่าผลสอบก็ยังออกไม่หมดนะครับผม ซึ่งก็ยังค้างคาสำหรับคนที่เป็นเลือกวิชาพวกกสองอะไรเงี้ยนะครับ ส่วน คนสอบออนไลน์กหนึ่งก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของผมเองก็ออกแล้วเช่นกันนะครับ อยากจะอวดนิดนึง <laughs> นะ มันเป็นผลพวงจากการลงเทอมละตัวนะครับ ทำให้มีเวลาทุ่มเทกับ อะไรแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่ผลสอบออกแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ มีการเลื่อนการลงทะเบียนเรียนใหม่นะครับ สำหรับเทอม หนึ่งทับหกหก ได้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ถือว่าเลื่อนนานมากนะครับ เพราะว่าตามปฏิทินเดิมแล้ววันที่ สิบห้า กันยายนคือวันเปิดเทอมนะครับ เลื่อนมาขนาดนี้แล้วจะเปิดเทอมตอนไหนล่ะเนี่ยนะ ใครไม่ลงก็รีบลงซะนะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สอบไม่ผ่าน อันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คุณอาจจะเตรียมตัวมาไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็ยังมีเรื่องของการสอบซ่อมอยู่นะฮะ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้สำหรับคนที่ถนัดการลงทะเบียนออนไลน์นะครับผม ระบบลงทะเบียนออนไลน์เปิดให้เมนูสอบซ่อมแล้วเนาะ ปกติถ้ายังไม่เปิดเมนูสอบซ่อมตรงนี้มันยังไม่ออกนะครับ ในการลงทะเบียนสอบซ่อมนะครับ คุณตกกี่วิชาคุณลงได้เท่านั้นตามจำนวนนั้นนะครับ ของเทอม สองทับ หกห้า นะครับ คุณไม่สามารถ ซ่อมข้ามเทอมได้นะครับ ไม่ใช่คุณเอาวิชาที่ตกตั้งแต่สมัย หนึ่งทับหกห้า หรือสมัยเทอมก่อนหน้านั้นมาลงในเทอมนี้ไม่ได้นะครับ อันนั้นคุณต้องลงเรียนใหม่เนาะ สำหรับการลงทะเบียนสอบซ่อม คุณลง ซ่อมได้เฉพาะเทอม สองทับหกห้า ที่เพิ่งผ่านมาที่เพิ่งสอบตกนี่แหละนะครับในส่วนของตารางสอบซ่อมนะครับ ให้คุณมาดูในส่วนของคู่มือการลงทะเบียนนะครับ คุณจะใช้ตารางภาคพิเศษก็ได้นะครับ หรือว่าคุณเปิดของ สองทับหกห้า ก็ได้นะครับ เพราะว่าทางภาคพิเศษแล้วก็ตารางสอบซ่อมใช้ตารางเดียวกันเนาะ ปกติตารางสอบซ่อมนะครับ ถ้าเป็นของเทอมหนึ่งมันก็จะตรงกับภาคปกตินะครับ ก็คือเทอมหนึ่งปกติ ก็คือจะมีแค่สองคาบ แต่ว่าถ้าเป็นตารางสอบซ่อมของเทอมสองเนี่ย มันจะเป็นสามคาบนะครับ ก็คือช่วงเช้าแบ่งเป็นสองคาบ แล้วก็ช่วงบ่ายหนึ่งคาบนั่นเองนะครับ ช่วงเช้าจะเป็น แปดโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง แล้วก็ สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ถึงบ่ายสองสิบห้า แล้วก็ต่อด้วยช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามอะไรเงี้ยนะครับผม ดังนั้นในส่วนของตารางสอบซ่อมคุณก็ดูดีๆก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของภาคพิเศษ วิชามันก็จะเยอะกว่าสอบซ่อมนิดนึงนะครับ เพราะภาคพิเศษมันก็จะมีวิชาอื่นๆเพิ่มเติมมาด้วย คุณก็ไปเช็คเอาแล้วกันเนาะในส่วนของตารางสอบทั้งในส่วนของคู่มือลงทะเบียนนั่นแหละนะครับ ในส่วนของวิธีการ ลงทะเบียนสอบซ่อมนะครับ คุณจะลงแบบออนไลน์แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือคุณจะลงแบบเดิมๆเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใช้วิธีที่ทางงานทะเบียนตอนนี้เขาโปรโมทอยู่นะครับ ก็คือลงผ่านทางกรุงไทย PayNext แหละนะครับ ผ่านทางแอปกรุงไทย PayNext เนี่ยเป็นวิธีการลงทะเบียนนะครับ ไม่ใช่วิธีการจ่ายเงินนะ เพราะว่าหลายคนมาลงทางนี้แล้วไป ลงทาง PayNext อีก มันถือว่าเป็นลงทะเบียนซ้ำซ้อนกันสองอันเนาะ ถ้าหากในกรณีถ้าหากคุณลงทะเบียนผ่านทางระบบออนไลน์นะครับ การจ่ายเงินของทางระบบออนไลน์จ่ายได้แค่สองช่องทาง คือ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือทางบัตรเครดิตเท่านั้นนะครับ หากคุณลงทางนี้แล้ว แล้วคุณไปลงผ่านทางกรุงไทย Next ระบบตรงนี้มันก็จะไม่รู้เรื่องนะครับ ว่าคุณ ลงไปแล้วนะครับ หรือว่าคุณจ่ายเงินไปแล้ว ระบบนี้มันจะรู้ต่อเมื่อคุณจ่ายผ่านทาง เซเว่น อีเลฟเว่น หรือทางบัตรเครดิตที่ระบบมัน gen ตัวบาร์โค้ดจ่ายเงินให้เท่านั้นเองนะครับ ระบบมันถึงรู้ว่าจ่ายหรือยังไม่จ่ายนะครับ ในส่วนใครที่สะดวกลงทางกรุงไทย PayNext แบบนี้นะครับ อยากจะฝากเตือนนิดนึง คุณต้องกรอกโค้ดตัว reference นี่แหละนะครับ หนึ่ง อ้างอิง หนึ่ง อ้างอิง สอง ให้มันครบถ้วนและถูกต้องด้วยนะครับ โดยเฉพาะ e รหัสช่องที่สาม ช่องที่ห้า อะไรเนี่ยนะครับ หรือว่ารหัสช่องล่างเนี่ยแหละนะครับ ถ้าคุณกรอกผิดมันก็จะกลายเป็นว่ามันอาจจะเข้าผิดนะครับ แล้วก็มันก็จะทำให้การลงทะเบียนสอบซ่อมของคุณมันก็ล่าช้าด้วยเนาะ เพราะว่ามันต้องให้ทางเจ้าที่เข้าไปตรวจสอบว่า เอ่อ รหัสที่คุณกรอกผิดมันไปเข้าเงินตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ดังนั้นถ้าหากคุณจะลงทะเบียนผ่านทาง PayNext คุณก็ต้องมั่นใจว่าคุณกรอกถูกต้องทุก รหัสหรือว่าทุกตัวอักษรนั่นแหละนะครับผม สำหรับคนที่รอผลการสอบที่ยังไม่ออกนะครับ หรือว่ารอการเยียวยาเรื่องของระบบออนไลน์ที่บางช่วงบางตอนมันไม่ไม่ราบรื่นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอประกาศจากทางมหาวิทยาลัยดูก่อนเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทางมหาลัยเขาจะทำยังไงนะครับ เออนะ ถ้าผลหวยออกกลายเป็นว่าให้สอบซ่อมฟรีอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะโดนด่าตายเลยนะผมว่านะ อ่ะ ก็ต้องรอแหละนะครับผม ก็มาพูดคุยกันแหละหลังจากที่ผลสอบออกบางส่วนแล้วนะครับ บางคนก็ดีใจว่าสอบผ่าน ส่วนใครที่สอบไม่ผ่านก็มาลงทะเบียนสอบซ่อมตามที่ผมแนะนำนะครับ วิชาละ สองร้อย บาทเท่านั้นในการสอบซ่อมนะครับ ซ่อมไม่ผ่านคุณก็ไปลง ใหม่ในเทอมไหนก็ได้ที่คุณสะดวกนะครับ ส่วนการลงใหม่ในเทอมไหนๆก็แล้วแต่ อันนั้นวิชาละ สามร้อย เนาะในกรณีถ้าหากว่า วิชานั้นไม่ปรับปรุงนะครับ ก็เอาใจช่วยก็แล้วกันเนาะ แล้วก็เรื่องของการสอบซ่อมนั้นนะครับ ตัวข้อสอบ มีหลายชุด คุณอย่าไปหวังว่าคุณจะได้ชุดเดิมไม่มีทางนะครับ ข้อสอบของมสธ.แต่ละวิชา มีหลายชุดมากๆนะครับ คุณไม่มีทางได้ชุดซ้ำแน่นอนนะ อย่าเป็นหวังน้ำบ่อหน้าว่าจะได้ชุดเดิมๆ ชุดเดิม ไม่มีใครลัคกี้ขนาดนั้นหรอกเนาะ ตอนที่คุณทำข้อสอบมันก็มีเลข ชุดข้อสอบ อยู่แล้วใช้อ้างอิงนะครับ ดังนั้นเขาไม่มีทางเอาเลขชุดอ้างอิงเดิมมาให้คุณสอบซ้ำนะครับ มันจะไม่ได้ตามวัตถุประสงค์ในการสอบเพื่อหวังวัดผลในการเรียนของคุณเองนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายคนนะครับ ทั้งวิธีการสอบซ่อมต่างๆ การจ่ายเงิน แล้วก็การพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับ กับหลังจากที่ประกาศผลแล้วบางส่วนนะครับหากเห็นว่าเป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับ หากใครต้องการที่จะสนับสนุนช่องนะครับ เรามีปุ่ม Super Thanks นะครับ อยู่ด้านล่างก็ไป ได้ หรือใครถนัดช้อปปิ้งออนไลน์ Shopee Lazada คลิกลิงก์แล้วไปช้อปปิ้งตามสะดวกได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนมาสั้นๆง่ายๆแหละเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับแชร์ข่าวมสธ.นะครับ